ทีมงาน19มังกรนะครับทีมงานสารวัตรเดชทีมงานเสือใหญ่ครับ
อย่าลืมครับคุณเกียวคุณเกียว คู่ต่อไปนี่แจ้งให้รับทราบ ทีมงาน ซุปเปอร์อาร์มครับ ทีมงานซุปเปอร์อาร์มครับตอนนี้ รถบดมีมาเพิ่ม 3,000 รถบดมีมาเพิ่ม 3,000 ท่านสนใจหรือเปล่า ซุปเปอร์อาร์มสนใจไหมเก็บมา คู่ต่อไป บนเวทียกสองค่ะ
มาดูยกที่2เลยครับ มุมแดงครับ สันติราช น้ำเงินแมมมอสนี่ครับ แดงนี่จากอุบลนะครับและเมื่อนี้ก็ทีมงานจากกันทรลักษ์ศรีสะเกษครับ
วันนี้นี่มวยอุบลชนศรีสะเกษก็หลายท่านหลายคนค่ะ ทีมงาน
ดูครับ เสียงเชียร์เจ้าที่นี่ดังๆเลยครับ แมมมอส ทีมงาน อาจารย์หำ ทีมงาน
เจฟอร์ด
อาจารย์ประเสริฐบัวทุมนี่ถือว่าทายาทรุ่นใหม่ๆนะครับ
ต่อยอดรุ่นใหม่ๆ โอ้ยโอเลสอนเอกชัยครับขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีด้วยนะ นี่
ยกสองเลยครับ
เจอกันหลายแมตช์อยู่นะนี่ ในส่วนของมวยไทยรากหญ้าสู่สากลนี่อาจารย์เอกชัยนี่
ยกสองนะครับ
ยกสองครับ
10,000 กับ 2,000 ครับ
สันติราชแดงแมมมอสน้ำเงิน
ดูครับ คู่นี้นี่ เรายังไม่เห็นในครับนี่แต่เป็น ชิงจังหวะกันสักเป็นส่วนใหญ่ครับนี่แค่ขวาครับทางด้านของสันติราช มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วเอาในได้ไหมล็อก ไทยได้ ไม่ชัดเจนเอาสุรศักดิ์ศรีคำแยกก่อนแยกก่อน ยกสองเลยครับ ที่ราชทีเด็ดโล่เงินนะครับมวย เอกของผู้กองโล่เงินนี่ทีมงานชอสัตบะ วันนี้ไม่เห็นขุนแผนนะครับ นี่ซ้อมอยู่กับอาจารย์
อาจจะซุ่มอยู่แถวๆนี้อยู่มั้ง
อุทิศก้องเกียรตินะครับทีมงานหยกมรกตครับ ทางฝั่งแดง โอ้ยมาอีกแล้วครับ ขยับขวาครับ สันติราชเอา ชิงออกก่อนครับแมมมอส วันนี้มานิ่งเหลือเกินครับแมมมอสนะครับ โอ้โหแลกแล้วแลกแล้วเอา ยังโอ้ถ้าแบบนี้ก็สนุกสิครับ
เดี๋ยวตามกันละ3 4 5จะเป็นไง สันติราช แหม่มบอส ส่วนคู่ต่อไป ทราบรับทราบซุปเปอร์อาร์มครับทีมงาน สิทธิ์ผู้ใหญ่แนน รถบดมีมาเพิ่ม 3,000 รถบดมีมาเพิ่ม 3,000 จาก 8,000 เพิ่มอีก 3,000 สนใจไหม ถ้าสนใจก็ เก็บมา
ครับ พรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับรายการมวยดีที่อำเภอยังชุมน้อยนะครับ21รายการนี้ก็มีเสือพันธ์พันดักรัตนบุรีนะครับเจอหยกดำออกวัฒนา แล้วก็อินทรีเหล็กเพชรแสงทองเจอแป๊บเพชรอู่สอสมบัติ แล้วก็ไปดูมงคลเพชรสิทธิ์บ่อน้ำนะครับช่าง35กิโลจะเจอกับเสือคิงปอสันติโอ้มวยดีนะครับโปรโมเตอร์โอนดูแลนี่ วันพรุ่งนี้ที่อำเภอยังชุมน้อยนะครับงาน หอมกระเทียมดีนะครับ
ไปค่ะพี่น้องไกลๆโซนไหนไปโซนนั้น แล้วก็วันที่ 22 คุณวินหยัดศรีธัญรัตน์ยอดมวยสยาม ฝั่งน้องเม็กบุญทริกค่ะดีเจจอยก็โน่นละน้องเม็กบุญทริก 22ไปโซนโน้นเอายก3ครับ
มาดูยกที่3นะครับ มาดูว่า
โอเค
สันติราชครับ
3,000 เนาะ
มุมแดง อ้าวนี่ครับขวา โอ้ดูครับ
เอาสรุปลงตัวได้กันแล้วนะคุณเยียว รถบดกับซุปเปอร์อาร์มรับทราบนะแพทย์โบโอเคแล้ว เป็นเก่าใหม่ไปกับ เป็น 11,000 ฝั่งละ 11,000 แมน 22,000แล้วกูต่อไป บนเวทีนี่ 12,000
เอาดูครับโอ้ยแม่บอสแม่บอสเอา
โอ้ย โอ้ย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 
โอ้ยเสียบูนเสียบูนมาแล้วมาแล้วครับนี่ครับ เอาแม่บอสน้ำเงินแดงนี่สันติราชนี่ครับ คู่นี้
ยก 3ครับ
คู่นี้ครับ
ยก3ครับสันติราชแมมมอส 12,000
เริ่มหนักเริ่มแรงครับนี่ครับ
เอาสิ
แลกแลกแลก
ทีมใหญ่ทั้งคู่เอาสิ
อาวุธตอนนี้นี่ถือว่าไม่มีใครยอมใครเลยครับ
มีเกรดมีระดับทั้งคู่นะ สันติราชทีเด็ดโล่เงินแดง แมมมอส สอศรีวิชัยน้ำเงิน ถือว่าเจ้าถิ่นนะน้ำเงินนี่แดงผู้มาเยือน
วันนี้ทางท่านนายกสนธยานะครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอดโปรโมเตอร์
ยก 3
ทีมงานท่านสจประเสริฐนี่ทีมงานสารวัตรกิติพงศ์
ครับ ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย
นี่ยกสาม ยกสามอ้าวนี่ครับซ้ายอ้าวโดนหมัดสวนครับ แม่มอสนี่แก ถือว่า อาวุธเร็วเลยครับนี่ครับซ้ายครับอ้าวคืนด้วยขวาครับสันติราช
โอ้โห
ถือว่าเกมยังทันกันอยู่นะครับ แดงสันติราชน้ำเงินนี่แมมมอสครับ ขยับ
เชียร์เชียร์เชียร์
ยังไม่มีใคร ยอมใครเลยครับในยกที่3นี่ครับ
ว่านไฟมา10,000ว่านไฟมา10,000รับทราบนะเพชรปลายฝน ยก3ครับสันติราชครับแมมมอสครับ วันนี้ทีมงานฝั่งเดชอุดมมีมาเยอะนะส่วนนี้ ป่ามง ไปกล่าวว่าคุณพี่กุหลาบขาวสบตวิจัยพันธนีเภสัชนิสิตกุมภา ติดตาม พรุ่งนี้สวนฝ้ายมวยเดชก็มีเตียมวย ยก3สันติราชแดงแมมมอสน้ำเงิน
โอ้นี่แฟนมวยเชียร์ตลอดนี่ครับ ทางฝั่งน้ำเงินนี่ ถือว่านักชกเจ้าถิ่นครับทางด้านของแมมมอสอ้าวแดงสันติราช
แดงผู้มาเยือน อาจารย์อุทิศสอก้องเกียรติท่านสโรจน์โล่เงิน
โอ้ยวางแข้งขวาครับ
นี่ลงเชียร์อยู่ฝั่งแดง ยกสอง
โดนจับแล้วเทเลยครับทางด้านของสันติราชครับ หมดยกที่ 3เลยครับ
นะ ก่อนค่ะ3 ยกผ่านไปนะ คู่ต่อไปก็ ลงตัวไปกับ 22,000 นะ รถบดซุปเปอร์อาร์ม เตรียมมารอนะครับฝั่งละ 11,000 ต่อจากนั้น 15 เพชรปลายฝนเพชรปลายฝนเก็บมาด้วย 10,000 10,000 ว่านไฟมาวางแล้ว 10,000 มวยหญิง 15 16 เพชรน้ำเอกรถบัส มียอดส่งนะคะเพชรน้ำเอกรถบัส 16 17 ฟ้าสังหารนี่วางแล้ว 25,000 โอเล่เล็กว่าไงเก็บมา
ครับ
18 เอกค่ะเอก รุ่งตะวัน เมฆพยัคฆ์นี่ก็เก็บมาเช่นกัน
แล้วก็ 23 มกรานะครับไปดูมวยฟรีที่โคกเหล็ก มวยราชบุรีรัมย์นะครับทีมงานครูแจ่มที่พอเพชรสายชนเชียนชาติกระสัง จัดเพชรอลังการสสุจิมวิทย์นะครับเจอ ทางด้านของมนไฟววัฒนะแล้วก็มีเพชร ไผ่ลวกนะครับมีสิทธิ์ครูฉัดเจอเก่งกาจเพชรโพไซลมร้อนนายกหนุ่ยสองชั้นกับ ทางด้านของมนุษย์หินนะครับพนักรัตนบุรีแล้วก็มีเพชรมรกต มีสพงทองกับฤทธิเดชสพรชัยโอ้ในการนี้23จัดชกฟรีนะที่ ห้วยลาดนะครับที่ บุรีรัมย์ทีมงานพอเพชรสายชนเจียนชาติ
มาดูมาชมครับ
ครูแจ่ม
ยกสี่ยกสี่ค่ะ สันติราชแมมมอส12,000 ยกสี่
ยกนี้ครับ <laughs> โอ้ย เสียงเชียร์ดังเหลือเกินครับทีมงานเจ้าถิ่นครับแบบมอสเอา มาแล้วซ้ายซ้ายเจอซ้ายเอามา
โอ้ ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหดูครับ ผลงานการประกบของท่านอดีตสจนะประเสริฐเอกกรกสัง สารวัตรกิติพงศ์โอ้คู่นี้มันครับ
โอ้ 15 กุมภา15 กุมภาน้ำผุดนะ เอายกสี่ครับยกสี่ครับ
ดูเสียงเชียร์ครับ อ้าวเดินนี่แมมมอสเดิน
วันนี้
แดงมีสันติราชแหม่ลายนี้ไม่ต้องห่วงครับทีมงานผู้กองลูกครับ
โอ้ โอ้
โอ้โห
มา สันติราชแดงแม่มดน้ำเงิน
เริ่มกันหนักกันแรงนะครับ ยกสี่ครับ
ยก42,000ครับ นี่
โอ้โห
โอ้แรงครับแรงครับ
ซ้าย อ้าวขวา
โอ้แรงครับโอ้
โอ้โหนี่เสียวนะเสียวคุณจอยเสียวเสียว
นี่ บอกเลยว่าครบเครื่องนี่กีฬาพักยก287ไอซียารีสอร์ทบาร์ออฟไอซียารีสอร์ทคลินิกหมอกสิทัศน์ถนนสุริยาตวันนี้ขอบคุณด้วย อ้าวบนเวทียกสี่ครับสันติราชแม่มด12,000นี่คือบึงมาลูกันทะลักครับพี่น้อง
ทะเลาะไม่เลิกทะเลาะไม่เลิกครับนี่ทางด้านของแมมมอสครับเดินอ้าวยกสี่
อ้าว
ดูครับนี่ครับอาจารย์หาดอ้าวแม่ซ้ายสันติราชโดนหมัดแมมมอส
อ้าว
โอ้สุดยอดคู่มวยครับ
อ้าว ยกสี่
กำลังสดทั้งคู่นะครับอ้าวซ้ายสันติราชโดนจับโดนจับ
โอ้
โอ้โหเด็กมันดื้อเด็กมันดื้อเด็กมันดื้อครับ ต้องบอกว่าเด็กมันดื้อครับแมมมอสเดินเอานี่ยกสี่ โอ้ย12,000 12,000โอ้แต่ว่าทางสันติราชที่แกไม่ประมาทนะ ดักตลอดดักตลอดครับ ออกแข้งดักซ้ายดักขวานะครับ สุรศักดิ์ศรีธรรมเอาแยกก่อนแยกก่อน
โอ้
โอ้ยมาแล้วแข้งขวา
ยกสี่ ยกสี่สันติราชแม่มด12,000
สันติราช โอ้ยแฟนชอบแฟนชอบครับประกบมาแบบนี้แฟนชอบ
โอ้โห สู้กัน แบบเกินร้อยเลยล่ะนี่หัวจิตหัวใจ สันติราชแม่มด
แกมีลูกเก่าอะทางด้านของสันติราชนะครับ ดูดิดูดินี่ครับถอยแล้ววางแข้งขวาครับแต่ว่าแมมมอสเอา ดูครับ แกเก่าครับโอ้
อ้าวสี่ยกใหญ่ๆผ่านไป
นี่ครับหยกมรกตครับทีมงานสตาฟทางฝั่งแดงครับ นี่ทราบข่าวว่าจะมีรายการเร็วๆนี้ลูกศิษย์ของอาจารย์อุทิศนะครับ นักชกคู่บารมีของอาจารย์อุทิศกองเกียรติเอาน้ำเงินนี่คู่หำขึ้นมาแล้วครับ คู่หำขึ้นมาเทรนแล้วนี่รุ่นใหม่ๆของอาจารย์ประเสริฐบัวทุมนะครับ
คู่ต่อไปรถบดกับซุปเปอร์อาร์ม 22,000 คู่14 15เพชรปลายฝนเก็บมาด้วย 10,000 ว่านไฟวางไว้ที่ 10,000 แล้วก็คู่16เพชรเอกกับรถบัส แจ้งยอดแจ้งยอดคู่17ฟ้าสังหารมาแล้ว 25,000 โอเล่เล็กเก็บมา แล้วก็คู่18ลุงตะวันกับเมฆพยัคฆ์ด้วยค่ะ ตามนี้คู่สำคัญสำคัญ
ครับวันนี้ก็ทางท่านนายกสนธยานะครับ กิจวันนะครับแล้วก็ จากภูผาหมอกนะครับ29ใช่ไหมคุณจอย
ออกย้ำเลย29
29
29มีนา
ครับ
เปรียบมวยนี่2 กุมภา2 กุมภา โรงเรียนบ้านด่าน ตำบลภูผาหมอก อำเภอกันทรลักษ์29 มีนาชกเปรียบ2 กุมภารับทราบค่ะ
มาดูยกสุดท้ายนะครับ แดงนี่สันติราชที่เด็ดโลเงินส่วนน้ำเงินนี่ก็แมมมอส สมวิชัยนะครับ มาดูว่า เกม ทีมงานของไม่ว่าจะเป็นนี่วันพิชิต ทีมงานเพชรสมหวังอาจารย์หำนี่ครับครูหำเอานี่ ออกเซิร์งเลยครับอาจารย์หมอลำทำมวยนี่ครับดูครับ ต้องบอกว่าเป็นเวทีที่ไม่เหมือนใครครับคุณจอยครับยกสุดท้ายนี่จะเป็นประเภท เซิร์ฟทำนองแคนครับ
ให้บอกว่านี่คือยกสุดท้าย
ยกสุดท้ายครับเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วครับ
ยกสุดท้ายสันติราชแดงแมมมอสน้ำเงิน
เอา ดูครับแม่มอสนี่แกหัวใจใช้ได้นะแม่มอส พยายามรวบนะครับมาดูนี่แกเก๋าจริงๆครับสันติราช ดูครับไม่ยืนนิ่งนะแกออกไปเรื่อยครับ
สุดท้าย เปิดสอง
ดูครับ โอ้พอแก ได้จังหวะแกก็รวบเลยครับทางด้านของสันติราชนี่คือลูกวิชาของท่านผู้กองโลเงินอ้าว
26โซนนี้ก็หนองดินดำโนนคูน สารวัตรเดช เสือใหญ่ หนองดินดำหนองดินดำ26โซนนี้ ยกสุดท้ายค่ะสันติราชแมมมอส สู้กันยันยกสุดท้าย ขอโทษขออภัยแจกใจให้กันรอผลอย่างเป็นทางการ
โอ้ นี่ครับ
สุรศักดิ์ศรีครามมาที่วรกฤษจันทราพร
โอ้โห
ไปที่ร้อยตำรวจเอกทิติพลกัญญาสาย ไปที่ทีเด็ดสายธโน ไปที่สันติราชทีเด็ดโล่เงิน
โอ้รับเงินรับเงินก่อนอาชีพ
ยินดีด้วย
หนึ่งหนึ่ง
ให้กำลังใจกันทั้งนั้นแม่หมอนนะจ๊ะ
โอ้โหแบงค์พันหรือแบงค์ร้อยครับ โอ้มารยาทดี
ก็ชื่นชม
มากๆนี่ครับแหมน้ำใจจาก
ขอบคุณนะ